ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซียดัด 10 คน รวมผล 2 นัดผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีก ได้สำเร็จการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีก รอบ 16 ทีม นัด 2 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 มี 68 คู่ที่น่าสนใจ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดแทฟเฟิร์ดรับการมาเยือนของเรอัลโซเซียดัด โดยนัดแรกเสมอกันมา 1-1 ที่สเปน เปิดฉากครึ่งแรกมา 10 นาที แมนยูเสียจุดโทษ เมื่อเดเอลิกไปทำฟาวล์มิเกลโอยาซาบาน และเป็นโอยาซาบาน รับหน้าที่สังหารไม่พลาด พาโซเซียดัดขึ้นนำ1-0 จากนั้นนาทีที่ 16 แมนยูได้จุดโทษเหมือนกัน เมื่อโดนซูเบนเดียทำฟาวล์และเป็นบรูโนเฟอร์นันเดสรับหน้าที่สังหารไม่พลาด พาแมนยูตีเสมอ 1-1 ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 50 แมนยูได้จุดโทษอีกครั้ง และเป็นบรูโน่เจ้าเก่าซัดเข้าไปพาแมนยูแซงนำ2-1 จากนั้นนาทีที่ 63 โซเซียดัดเหลือ 10 คนจอห์นอารัมบูรูไปทำฟาวล์ดอกูที่กำลังจะหลุดเดี่ยวทำให้โดนใบแดงไล่ออกจากสนามทันที พอเหลือผู้เล่นมากกว่า แมนยูก็บุกใส่ทีมเยือนต่อเนื่อง และมาได้เพิ่มอีก 2 ประตูจากบรูโน่เฟอร์นันเดสนาทีที่ 87 และดิโอโกดาโลนาทีที่ 90+1 จบเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเรอัลโซเซียดัด 4-1 รวมผล 2 นัดแมนยูชนะ 5-2 ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกได้สำเร็จ